สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วถ้าทราบลัคนาอยากให้ยึดตามหลักลัคนาเป็นหลัก ในช่องนี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนค่ะ และสำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะจ๊ะ ง่ายๆค่ะ เพียงคุณกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel จ้า เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูเลยนะว่าการเคลื่อนย้ายของดวงดาวจังหวะเวลาในเดือนธันวาคมนี้ ส่งผลยังไงบ้างต่อภาพรวมชะตาชีวิตของคุณค่ะ ชาวราศีสิงห์นะจ๊ะคือชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวอาทิตย์นะคะ และในเดือนนี้ได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุนะคะ เรือนพันธุหรือว่าภพพันธุก็หมายถึงบ้านครอบครัวนะคะ เกี่ยวว่าช่วงเวลาเดือนสุดท้ายส่งท้ายปีในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะเป็นช่วงเดือนหนึ่งที่หลายๆท่านหลายๆคนรู้สึกว่าเหมือนกับอยากจะอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ อยากกับอยากจะอยู่กับคนที่คุณรัก แล้วก็คนที่เขารักคุณนะคะ แบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่อยากอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ ไม่อยากเอาเรื่องวุ่นวุ่นวายอะไรมาเข้าตัวอีกแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาเหมือนที่คุณอยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ อยากจะทำอะไรในพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะ แล้วเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนกับอยากจะให้ใช้สตินะคะนะในการคิดทบทวนนะคะ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในรอบเวลาเกือบจะหนึ่งปีเนี้ยว่ามีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขไหมเป็นช่วงเวลาเหมือนกับค้นหานะคะอยู่กับตัวตนเหมือนแบบคือข้างนอกมันเหมือนเหมือนเบื่อผู้คนด้วยค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหผ่านมาเกือบสิบเอ็ดเดือนเนี่ยมันเจอเรื่องอะไรมากมายเรื่องผู้คนมากมายเข้ามามันทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนแบบ เครียดไปแล้วบางทีไปแบกรับเรื่องของคนอื่นช่วงนี้เหมือนอยากจะปล่อยวางนะคะอยากอยู่กับกายใจกับตัวตนของคุณเองค่ะทีนี้ต้องบอกนะคะในเดือนนี้ถึงคุณพยายามพยายามนะคะจะไม่ค่อยอยากเจอสังคมเบื่อหน่ายผู้คนอยากจะมีอารมณ์อินดี้อยู่กับตัวเองไปไหนคนเดียวนะคะอยากจะกลับไปทำอะไรในที่ที่เหมือนกับเออถ้าฉันอยากจะไปคนเดียวมันสบายตัวสบายใจดีก็อยากจะไปคนเดียวแต่ช่วงนี้คนก็เหมือนอยากจะเข้ามาหาคุณนะคะอยากจะเข้ามาปรึกษาขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือหรือมาเล่ามาระบายเรื่องราวที่เขาผ่านมาความทุกข์ต่างๆนะคะเดือนนี้เหมือนที่บอกคุณอาจจะปลอบใจคนอื่นได้ดีหมดนะคะช่วงนี้แต่ว่าอย่าเอาแบกความทุกข์ของพวกเขามาเป็นตะกอนในอารมณ์ของตัวตนของคุณเองบางทีคุณอาจจะเครียดโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะเพราะในเดือนนี้ต้องบอกว่าคุณมีดาวอังคารเข้ามาร่วมกันด้วยค่ะดาวอังคารกับอาทิตย์พอมาอยู่ร่วมกันมันอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนเครียดง่ายจิตตกง่ายหัวเสียง่ายหัวร้อนง่ายเจ้าอารมณ์บางทีภายนอกเหมือนจะแบบไม่ระเบิดแต่ถ้าระเบิดขึ้นมาทีนึงก็จะแรงมากๆดังนั้นเดือนนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องอื่นๆมันเข้ามากระทบเรามากขึ้นช่วงนี้ก็ปลีกวิเวกอยู่กับตัวตนอันนี้จะดีที่สุดนะคะแล้วก็อย่าลืมที่สุด ต้องปลอบใจตัวเองให้กำลังใจตัวเองนะคะแล้วก็พยายามดึงพลังตรงนี้เข้ามาเพราะเดือนนี้จริงๆแล้วคุณไม่ได้เดือดทุกข์ร้อนอะไรมากหรอกค่ะแต่เหมือนอยู่ดีๆมันแบบ มีแค่เสพข่าวเห็นโซเชียลเรื่องของคนอื่นมันก็ทำให้คุณเหมือนเครียดได้นะแล้วก็เหมือนอารมณ์เนี่ยจะขึ้นได้ง่ายดังนั้นปรับ balance ปรับสมดุลตรงนี้ให้กับตัวตนของคุณเองอันนี้จะดีที่สุดนะคะช่วงนี้เองก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอาจจะมีเรื่องที่ต้องซ่อมมีเรื่องจุกจิกภายในบ้านนะเช่นบางทีอาจจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีอาจจะอยู่ดีๆสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอยู่ไม่สบายมีเรื่องจุกจิกจู้จี้อะไรเข้ามาได้ในช่วงเวลานี้ค่ะและด้วยพลังงานของอังคารกับที่ร่วมกันคุณก็ต้องระวังเรื่องราวของสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองด้วยนะคะดูแลตัวเองให้ดีๆช่วงนี้นะระวังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะบางคนอาจจะโรคเก่ากำเริบได้บางคนอาจจะเคยเป็นโรคเครียดความดันช่วงนี้อยู่ดีกลับมาอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งอาจจะอะไรที่เรานึกว่ามันหายไปแล้วเรารักษาไปแล้วอ่ะช่วงนี้อาจจะกลับมาอีกให้ระวังนิดนึงและที่สำคัญที่สุดนะคะระวังเรื่องราวของพวกอุบัติเหตุต่างๆด้วยค่ะจุกจิกจุกจิกนะคะหกล้มบีดบาดอะไรเงี้ยมันมีทำให้คุณกวนใจพอบางทีพอมาโดนส่งท้ายปีคุณก็อาจจะคิดว่าโอ๊ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านู่นนี่นั่นจิตตกอีกนะคะดังนั้นรู้ดวงก่อนเพื่อจะได้ตั้งรับนะคะใช้สตินำทางค่ะและที่สำคัญที่สุดท่านอาจจะเสริมดวงนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์โดยการทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับช่วยเหลือผู้คนนะคะเหมือนถึงที่เขาขาดแคลนพวกคนป่วยยากไร้นะคะหรือแม้กระทั่งเราจะไปบริจาคโลงศพนะคะบริจาคเลือดนะทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาอันนี้ก็ได้นะคะแม้กระทั่งอาจจะทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องพวกอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆให้กับสถานพยาบาลหรือคนที่เขาหรือที่ที่ขาดแคลนอันนี้ก็เป็นการเสริมได้แบบหนึ่งนะคะหรือว่าเวลาอาจจะทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างเยอะๆนะคะอาจจะเป็นบริจาคค่าไฟวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะและค่าไฟสถานที่ที่เขาต้องการนะคะที่เป็นสาธารณประโยชน์กับผู้คนมากๆอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะไปพอเราไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเติมน้ำมันตะเกียงตรงนั้นด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้เดือนนี้นะคะถ้าจะให้รู้สึกดีและปังปุริเย่ไปนะคะส่งท้ายปีก็อยากจะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะหาเวลาไปกราบไหว้บูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะไม่ว่ามาเป็นพระพุทธรูปนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือนะคะองค์เทพที่คุณนับถืออันนี้ก็จะดีนะคะหรืออีกด้านหนึ่งก็อาจจะเพราะพลังงานตัวตนของคุณคือดาวอาทิตย์อาจจะไปไหว้กราบขอพรบูรพกษัตริย์ไทยนะคะขอพลังขอบารมีจากท่านนะคะให้เข้ามาปกปักคุ้มครองด้วยค่ะเราจะได้เสริมพลังนะคะหาโอกาสไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วยได้ก็ยิ่งดีนะคะในจังหวัดที่ท่านอยู่ค่ะเอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการงานนะคะการงานเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าการงานนะคะพลังของการงานของชาวสิงห์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นค่อนข้างอลังการพอสมควรทีเดียวเพราะคุณมีดาวศุกร์นะคะซึ่งเป็นดาวกัมมะการงานนะคะ ของคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่สามธันวาคมเนี่ยเขาจะโคจรนะคะไปอยู่ในเรือนอริแต่คนอาจจะฟังอุ้ยอริไม่ดีหรือเปล่าเปล่านะคะสำหรับชาวราศีสิงห์การเข้าไปสู่เรือนอริเนี่ยถือว่าเป็นการเดินแบบพิเศษแบบที่ดีนะคะจะมีอยู่จะมีอยู่สามราศีที่ดีก็คือสิงห์เมษและก็พฤษภนะคะเพราะว่าได้เกณฑ์ที่เรียกว่าปัสสาวะอุดมเกณฑ์เอาง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลคุณเข้าใจเป็นว่านะคะคือมันมีโอกาสการริเริ่มอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆช่วงจังหวะเวลาที่ดีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าความสำเร็จคุณอาจจะเจองานที่ยากอะไรมาก่อนหน้านี้แต่คุณจะสามารถหาวิธีแก้ไขปรับเปลี่ยนปรับปรุงอะไรได้เพื่อไปสู่ความสำเร็จความก้าวหน้าความเจริญต่างๆใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการให้คำแนะนำการช่วยเหลือผู้คนนะคะ การแก้ปัญหาให้ผู้คนตอนนี้ถือว่าโชคลาภด้านนี้จะปังสำหรับในเรื่องการงานของคุณนะคะเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากๆนะคะส่วนใครที่ก่อนหน้านี้ติดขัดมีเรื่องกวนใจมีคนหมั่นไส้มีคนอิจฉาริษยาเพราะชาวสิงห์เนี่ยพลังงานจะโดดเด่นอยู่แล้วนะคะหรือมีคนแบบแอบอยากจะแทงข้างหลังมีศัตรูในทางลับถ้าดวงดาวเดินแบบนี้แล้วคุณไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องไปทำตาต่อตาฟันต่อฟันแรงมาแรงไปไม่ต้องนะคะอโหสิกรรมแผ่เมตตาไปนะคะพวกนี้จะแพ้ภัยตัวเองไปค่ะช่วงนี้จังหวะจะเป็นในลักษณะเป็นแบบนี้นะคะแล้วคุณเองตอนนี้อาจจะมีการคิดริเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆไปเรียนรู้อะไรเพิ่มหาความรู้อะไรเพิ่มให้กับตัวตนของคุณเองนะคะเหมือนบางท่านบางคนอาจจะปิดมีจุดเปลี่ยนอะไรในเรื่องราวของการงานมาแต่คุณจะมีสิ่งใหม่ๆเปิดรับเข้ามาให้สำหรับตัวตนคุณค่ะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะคะใครรอคอยข่าวเรื่องงานอยู่เกี่ยวว่ามีสิทธิ์ที่จะสมหวังได้นะคะก็พยายามนะคะหาโอกาสหาจังหวะหาช่องทางให้กับตัวตนของคุณเองเพราะตัวของคุณเองนอกจากพลังงานของดวงดาวการเดินแบบนี้แล้วคุณยังมีดาวพฤหัสนะคะที่ยังถือว่าโอบอุ้มกับคุณนะคะความสำเร็จ จังหวะโอกาสช่องทางนะคะได้รับการเมตตาเกื้อหนุนอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งทางตรงและก็ทางลับด้วยถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะทีนี้สำหรับในเรื่องราวของการเงินนะคะการเงินต้องถือว่าการเงินของชาวสิงห์เนี่ยไม่ไม่ได้เดือดร้อนนะคะถือว่ามีมาจังหวะของดาวแห่งดาวโชคลาภต่างๆยังส่งผลที่ดีให้กับชาวสิงห์นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าพอตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะคะดาวประจำตัวจะอยู่ไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะแล้วก็ร่วมกับดาวพุธก็ถือว่าโชคลาภเนี่ยจะเข้ามานะคะเข้ามานะแล้วก็ดาวพฤหัสก็เล็งอยู่ด้วยนะคะดังนั้นความสำเร็จโอกาสช่องทางต่างๆนะคะมีการคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุนดูแลนะคะผู้ใหญ่เมตตาบางคนได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เงินนะคะได้ของขวัญของกำนันจากผู้หลักผู้ใหญ่บางทีแทบไม่ต้องร้องขอช่วงนี้เหมือนกับอยู่ดีๆก็เข้ามาเองได้นะคะบางคนอาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะโชคลาภจากการลงทุนนะคะมีลาภผลเข้ามาค่ะเก๋ว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาหนึ่งนะคะที่ปังๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็เดือนนี้นะคะก็ถือว่าภาพรวมเป็นใช้ได้ทีเดียวค่ะเอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะความรักเป็นยังไงบ้างคะในช่องเก๋นี้นะคะมีคลิปเจาะลึกเรื่องรักแยกไปเป็นทุกราศีราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันจ้าอันนี้จะเป็นภาพรวมในเรื่องราวของความรักนะคะให้ไพ่ขยายจ้า เดือนนี้ต้องบอกว่าคุณเป็นเหมือน magician เลยนะเหมือนกับก็มีเสน่ห์นะคะมีออร่านะคะแล้วก็ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่เหมือนกับอุ้ยมีแรงดึงดูดที่ผู้คนจะเข้ามานะคะแต่ว่าดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีคู่ครองเนี่ยนะคะโคจรเล็งกับดาวอังคารนะคะแล้วก็มันเล็งกับดาวอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะคะก็ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังหน่อยนะคะการเดินแบบนี้บางทีเรามีเสน่ห์มีพลังมีออร่าแต่มันอาจจะดึงดูดเนี่ยผู้คนเข้ามามีไพ่สามเหรียญนะคะและไพ่เดอะมูนระวังเรื่องราวของรักซ้อนเรื่องราวของความไม่ชัดเจนนะคะรักสามเศร้าเราสามคนได้นะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าให้ระวังตรงจุดนี้หน่อยบางทีเราก็ไม่ได้อยากเป็นนะคะบางทีมันมันมาเองอะค่ะเรื่องแบบนี้หรือบางทีใครที่เข้ามาใหม่ๆนะคะหรือเราจะไปดีลกับใครต้องพยายามนะคะตรวจเช็คตรวจสอบก่อนว่ามันมันเคลียร์กับใครเบื้องหลังจบกันหรือยังนี่ใครอะไรอย่างนี้นะคะให้ระวังตรงนี้หน่อยนะคะแล้วก็ความไม่ชัดเจนต่างๆนะคะให้ระวังการหลอกลวงด้วยบางทีพวกโซเชียลช่วงนี้จะมีเสน่ห์กับโซเชียลด้วยก็ต้องดูว่าภาพตรงปกไหมเป็นคนที่แบบว่าใช่จริงหรือเปล่าคุยกันนานนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งไปเคลิ้มแบบอุ้ยตายแล้วเดือนเดียวรักกันเลยทั้งที่ไม่เคยเจอหน้านี่มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะมันจะเป็นไปได้ยังไงคุณต้องพยายามคิดตรงนี้หน่อยเพราะเดือนนี้ชาวสิงห์เผลอไผลเคลิ้มง่ายด้วยนะคะให้ระวังตรงนี้หน่อยค่ะเพราะว่ามันความเคลิ้มมันมาแบบปุ๊บปั๊บเลยล่ะนะถ้าใครขยี้ถูกจุดนี่มีสิทธิ์เคลิ้มได้นะคะแล้วอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณเองนะคะอาจจะไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆหรืออาจจะมีเรื่องราวของพลังงานคนเก่าๆแวะเวียนเวียนวนผ่านเข้ามาในชีวิตหรือตัวคุณเองอยู่ดีๆอาจจะคิดไปถึงเพื่อนเก่ามิตรเก่ากิ๊กเก่าอยู่ดีกลับไปติดต่อเขาก็ได้นะคะหรืออยู่ดีพวกนี้เด้งมาติดต่อกับคุณได้ค่ะมีพลังงานของความเก่าๆเนี่ยที่จะเข้ามาแวะเวียนเวียนวนคนที่คุณเองอาจจะคุ้นๆเคยๆมาก่อนคนที่เคยรู้จักกันนะคะเหมือนจะไปมีเสน่ห์ดึงดูดตรงนี้ด้วยนะคะก็สืบสืบค้นหน่อยนะคะบางทีนานๆไม่ได้เจอกันเราก็ไม่รู้ status หรือสถานะทางหัวใจเขาเป็นยังไงบางที บางทีเราอาจจะคิดคิดว่าเหมือนจะคุยกันแบบเพื่อนแต่ไอ้เขาเองมีคนของเขาอยู่แล้วไอ้เราก็มีว่าจะแบบเพื่อนแบบเพื่อนเดี๋ยวทั้งต่างฝ่ายของคนของเขาและคนของเราเข้าใจผิดก็จะเกิดปัญหาได้เช่นเดียวกันนะคะระมัดระวังเรื่องการดีลกับผู้คนที่เป็นเพศตรงข้ามด้วยค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนธันวาคมนี้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ